นี้นะครับโอ้โหสวยมากนะครับเงาเลยนะครับมีสติกเกอร์กันดั้มติดอยู่นะครับผมให้ดู สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Honda Monkey 125 คันนี้นะครับผมคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงเลยนะครับเลขไมล์รถเพิ่งจะวิ่งไปเพียงแค่หลักร้อยโลเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ของแต่งนะครับมีให้แบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยและที่สำคัญเลยนะครับราคาว้าวมากๆนะครับขายกันแบบถูกๆไปเลยนะครับคันนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆรออยู่นะครับราคานะครับแล้วก็โปรโมชั่นจะอยู่ตรงช่วงท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับใจร้อนนะครับอยากจะโทรสอบถามข้อมูลรถก่อนเลยนะครับผมก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์มือถือ 098-998-9824 นะครับผม ก็ใครอยากจะดูข้อมูลหรือว่าราคานะครับดูคลิปวิดีโอยังไม่ทันจบใจร้อนอยากจะรีบจับจองสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์มือถือนี้เลยนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าคันนี้สภาพตัวรถโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพนะครับน้องๆป้ายแดงดีๆนี่เองนะครับรถค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับของแต่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์แบบโดดเด่นเลยนะครับเขียนเลยว่า Monkey นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับทรงกลมนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับให้ความสว่างแสงสีขาวนะครับก้านไฟเลี้ยวอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ ส่วนบังโคลนด้านหน้านะครับจะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะครับเงามากนะครับผมไม่มีรอยตำหนิรอยแตกร้าวนะครับผมแล้วก็ยางรถนะครับชอบมากนะครับยางคล้ายๆเหมือนกับพวกยาง AT รถกระบะเลยนะครับก็คือเป็นสามารถวิ่ง กึ่งทางเรียบนะครับแล้วก็กึ่งทางลุยได้นะครับผมยางนี่ดูได้เลยนะครับยางใหม่ๆนะครับดอกยางแน่นๆเลยนะครับผมส่วนจานเบรกเองนะครับนี่ตามที่เราเห็นเลยนะครับแทบจะไม่มีสนิมขึ้นนะครับผิวสัมผัสของจานก็คือเรียบเนียนปกติไม่มีการกินจานนั่นเองนะครับปั๊มเบรกหน้า2 pot นะครับผม ต่อมานะครับเรามาไล่กันดูที่ชุดสีด้านข้างกันนะครับตั้งแต่ถังน้ำมันแบบนี้นะครับโอ้โหสวยมากนะครับเงาเลยนะครับมีสติกเกอร์กันดั้มติดอยู่นะครับผม ให้ดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับใสๆเลยนะครับคอท่อดำสนิทหมดทั้งเส้นนะครับนี่คอท่อดำๆเลยสีเดิมมาจากโรงงานนะครับ ข้างเครื่องเองก็สวยๆตามนี้เลยนะครับผม นี่รถสภาพใหม่จริงๆคันนี้นะครับ แล้วก็ของแต่งที่มีการติดเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือพวกเนี่ยแหลกท้ายด้านหลังอย่างเงี้ยเราสามารถติดกล่องหลังเพิ่มได้นะครับแล้วก็กระเป๋าด้านข้างตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะติดกระเป๋าติดกล่องอะไรเพิ่มได้นะครับผม แล้วก็ นี่ให้ดูนะครับนี่มีของแต่งพวกกันโซ่อะไรอย่างนี้นะครับนี่สติกเกอร์หมายเลขเครื่องก็ยังอยู่นะครับผม นี่สภาพรถโดยรวมนะครับ คันนี้นะครับนอกจากจะมีติดของแต่งเพิ่มเติมนะครับที่ง่ายต่อการแบบใช้งานแล้วนะครับอย่างขอแข่งกับข้าวเป็นของ GTR อะไรอย่างนี้นะครับที่จับโทรศัพท์มือถือมีมาให้นะครับผม ยังมีติดตั้งนี่ครับอันนี้หน้าจอนี้เลยนะครับนี่เปิดให้ดูนะครับผมก็คือสามารถบอกแบตเตอรี่ได้นะครับ oil temp นะครับน้ำมันเครื่องครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องสามารถวัดรอบเครื่องยนต์ได้แล้วก็มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับติดจอมอนิเตอร์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงมากๆนะครับเพราะคันนี้เพิ่งจะวิ่งไปเพียงแค่300โลเท่านั้นเองนะครับรถวิ่งน้อยนะครับเจ้าของซื้อมาเรียกได้ว่าจอดดีกว่านะครับผม300โลนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับผม ต่อมานะครับกุญแจรถนะครับเราก็มีมาให้ครบเลยนะครับตั้งแต่รหัสกุญแจรถนะครับกุญแจรถแล้วก็รีโมทนะครับเรามีครบหมดนะครับผม เห็นรถวิ่งน้อยแบบนี้นะครับผม300โลรถเจ้าของจอดนะครับเรามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับลูกค้าจะได้รับแบตเตอรี่ใหม่นะอันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผม จะสังเกตได้เลยว่าเครื่องยนต์นะครับพอผมกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บนะครับติดง่ายเลยนะครับทีเดียวติดนะครับผม หน้าจอนะครับเขาก็จะมีวัดรอบเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ให้นะครับบอกแบตบอกอุณหภูมิเครื่องนะครับ แบบนี้ให้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนละกันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับอันนี้เปิดไฟต่ำอยู่ ไฟสูงนะครับหลอดไม่ขาด ไฟเลี้ยวด้านนี้ติดนะครับ อีกด้านหนึ่ง ติดนะครับผมไม่ขาดนะครับ ด้านท้ายติดเหมือนกันนะครับพร้อมกับไฟท้ายนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวด้านนี้ติดนะครับนี่ไม่มีหลอดข้างไหนขาดนะครับส่วนที่หน้าจอเองนะครับก็ ขึ้นหมดนะครับผมไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นไฟ ซ้ายไฟขวาได้หมดเลยนะครับผมคราวนี้เรามาฟังเสียงเครื่องกันแบบใกล้ๆบ้าง รถจะเป็นท่อเดิมอยู่นะครับตามที่เห็นเลยนะครับก็คือคอท่อเดิมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับเรียกได้ว่านุ่มๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ลกันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ลองมาดูตอนที่บิดจากด้านบนกันบ้างนะครับผม คันเร่งเรียกได้ว่าบิดติดมือปกติเลยนะครับผมก็เสียงเครื่องเงียบๆนะครับเมื่อกี้ให้ดูเพิ่มเติมนะครับรายละเอียด detail นะครับนี่พวกสติกเกอร์อะไรก็คือยังอยู่ครบนะครับผม โอเคอันนี้เดี๋ยวเราดับเครื่องยนต์กันนะครับสามารถดับได้ที่สวิตช์แดงอันนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับถ้าให้ผมสรุปคะแนนนะครับทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็สภาพชุดสีนะครับที่ผมถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ไม่มีตำหนิเลยนะครับหาจุดติให้ลูกค้าไม่ได้จริงๆนะแล้วก็เลขไมล์รถเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่หลักร้อยโลเท่านั้นเองนะครับพร้อมกับของแต่งแน่นๆเลยนะครับคันนี้ผมจึงให้คะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ 98% นะครับรถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยนะครับมีเล่มเขียวชุดโอนอะไรให้ครบหมดเลยนะครับผม คราวนี้ต่อมานะครับเรื่องราคานะครับเราขายถูกๆกันไปเลยนะครับรถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับวิ่งน้อยๆแบบนี้พร้อมของแต่งที่เห็นแบบจัดเต็มแบบนี้ให้นะครับผมคันนี้เสนอขายราคาเพียง 89,900 บาทนะครับราคานี้นะครับเรารวมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับผมก็ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่นะครับเชียงรายภูเก็ตนะครับหรือว่าอยู่ใต้อยู่ตรงไหนก็ได้ของประเทศไทยนะครับเราจะส่งให้ฟรีนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าส่งให้ฟรีเลยคันนี้ทั่วประเทศนะครับผมหรือถ้ามารับรถเองที่เพชรเกษม77นะครับเราก็จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าคันนี้เราขายให้แบบถูกๆกันไปเลยนะครับผมราคาว้าวๆกันไปนะครับ แล้วก็นอกจากส่งฟรีให้แล้วนะครับรถเราเพิ่งมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของนะครับเขาค่อนข้างที่จะจอดนานนะ ก็มีการแบบว่าเขาเรียกว่าไงนานๆทีใช้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นห่วงว่าแบตลูกค้าซื้อไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับจะได้จบปัญหาเรื่องนี้ไปเรื่องแบตนะครับแบตผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่อีกต่างหากนะครับผมก็คือมีการเปลี่ยนดูแลอะไรให้นะครับผม ส่วนตัวรถเราก็ยังมีการรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเราก็รับประกันให้นะครับ30วันไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนเรื่องเอกสารชุดโอนอะไรต่างๆเราก็ยังรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับว่าลูกค้าซื้อรถไปจะต้องโอนได้ 1,000,000% หากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะครับสามารถนำรถกลับมาคืนให้กับทางร้านได้เลยทางร้านยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับสามารถโทรกันมาสอบถามได้ที่เบอร์มือถือ 098-998-9824 นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าจะโทรมาจองก็ได้นะครับยินดีรับทุกสายเลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับทางร้านนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้เลือกซื้อนะครับมากถึง80คันนะครับลูกค้าสามารถ เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com นะครับก็คือ ทางร้านจะมีรถนะครับอยู่ประมาณ 80 คันนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองแต่ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนดีกลัวโดนกดราคาจังนะครับสามารถติดต่อเข้ามาขายรถให้กับทางร้านเราได้นะครับร้านเรายินดีรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับง่ายๆเลยเพียงแค่แอดไลน์มานะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับผมก็ส่งรูปรถรอบคันปีจดเลขไมล์เข้ามาเดี๋ยวผมประเมินราคาให้รับซื้อทั่วประเทศนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ขอลูกค้านะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าเวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามานะครับลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับผมก็ถ้าเกิดหากใครกดกระดิ่งเอาไว้เวลาผมอัพคลิปวิดีโออะไรเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเห็นคลิปวิดีโอก่อนคนอื่นเลยนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนแล้วก็การติดตามช่องวิดีโอของเราได้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอฝากเจ้า Monkey น้อยๆคันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันครับขอบคุณครับ